ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์ ดอกเตอร์ณัฐวุฒิ แก้วสุทธานะครับ คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ เริ่มสะสมครั้งแรกตั้งแต่ผมเรียนหนังสือสมัยมัธยมครับ ก็น่าจะรวมๆเกือบเกือบจะยี่สิบ ยี่สิบ กว่าปีละนะครับ โดยช่วงแรกๆก็เป็นเหมือน เด็กทั่วๆไปครับ เห็นซองจดหมายแล้วมีสแตมป์อยู่ แล้วก็ไม่รู้มีความรู้อะไร แล้วก็เก็บสะสมตัดมา แล้วก็ไปลอกน้ำนะครับ ก็ก็เหมือนคนทั่วๆไปครับ ก็แต่ต่อมาก็เริ่มศึกษามากขึ้น แล้วก็ มีช่วงจริงจังมากคือช่วงมัธยมเนี่ยเอาจริงจังเลย มันเป็นภาพ หรือมันเป็นเรื่องราวที่อยู่ในณเวลานั้นมากกว่า คือถ้าทุกคนสะสมของสะสมมีเยอะสแตมป์เนี่ยเป็นตัวหนึ่งซึ่งเวลาสะสมแล้วมันจะมีคุณค่าเมื่อเวลาผ่านไปของสะสมทุกอย่างเนี่ยเวลาที่ผ่านไปเนี่ยมันก็จะมีคุณค่า แต่สแตมป์เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถย้อนกลับไปนั่งนึกคิดได้ว่าไอ้ช่วงเวลาที่เราสะสมณตอนนั้นน่ะ มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เพราะมันเป็นเหมือน ปฏิทินย้อนหลัง ของสะสมทุกอย่างครับ มันเป็นสิ่งที่ ทำให้เราอย่างมันเกิดประโยชน์กับตัวเองอยู่แล้วนะครับ คืออย่างน้อยทำให้เราได้ฝึกความอดทน แล้วก็ให้เราเรียนรู้กับสิ่งที่เราได้รับมัน คือไม่ว่าของมันจะเป็นอะไรก็ตาม สแตมป์ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งซึ่งเราสามารถได้เรียนรู้จากมันได้ เพราะฉะนั้นอยากฝากคนรุ่นใหม่ที่สนใจจะมาในการสะสมก็คืออาจจะต้องสนใจในรายละเอียดของของสิ่งที่เรากำลังสะสมด้วย มันจะทำให้เกิดคุณค่าในตัวเอง แล้วก็คุณค่าในตัวสิ่งที่เราสะสมด้วย